สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Khao Ton Channel นะครับวันนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะบอกว่า เป็นร้านอาหารบ้านๆนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ทุกคนรู้จักนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูชื่อร้านกันก่อนครับร้านนี้ครับ ใช่ครับร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านลาภลอยนะครับลาบเนี่ยเขาแปลว่าโชคลาภเนาะแต่ว่าเมนูเขาเนี่ยจะเป็นเมนูอาหารเกี่ยวกับลาบนะครับเป็นอาหารภาคเหนือนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะรีวิวอะไรแน่นอนต้องมีลาบแน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูอื่นด้วยนะครับวันนี้ Khao Ton Channel จะรีวิวเมนูอะไรเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสำหรับเมนูวันนี้ครับ ไม่พ้นนะครับต้องเป็นลาบอยู่แล้วนะครับนี่คือลาบหมูสุกนะครับ จากว่าช่วงนี้หน้าหน้าร้อนเนาะนะครับเลยไม่ได้สั่งดิบนะครับแต่ก็ผมว่าน่าจะอร่อยไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวมาชิมกันดูนี่ครับ ล้วนๆมาเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งคำเน้นๆครับ อืม ตัวลาบนะครับหอมเครื่องนะครับพริกลาบค่อนข้างออกทำมาได้ดี นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชิมนี่เครื่องในนะครับนี่เครื่องในนะเน้นๆนะ นะครับว่าจะกินมีกลิ่นคาวไหมนะครับอือหือ อืม เครื่องในนะครับทำออกมาไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับแล้วก็ หอมในตัวเนี้ยนะครับมะแขว่นใช่ไหมเด็ดครับเดี๋ยวลองทานคู่กับข้าวเหนียวดู นะครับอ่ะ หนึ่งคำเน้นๆครับแล้วพร้อมตามด้วยข้าวนะ นะครับ อืม นะครับข้าวเหนียวครับอืม นะครับ อืม พอกินข้าวเหนียวนะครับรสชาติที่เข้มข้นนะครับก็จะ drop ลงแต่ว่าความ หอมของเครื่องเทศเนี่ยยังอบอวลอยู่ใน นะครับคำที่เรากินอยู่เลยนะครับ ถือว่าเด็ดครับเมนูนี้ครับลาบครับ ผ่านครับ ไหนๆก็ไหนๆครับต้องอีกเมนูเลยครับนี่นี่ครับนี่คือ ไส้หวานย่างครับโอ้โหหาทานได้ยากมากเมนูนี้นะครับ เนี่ยครับโอ้โหเดี๋ยวมาชิมดูนะครับไส้หวานเขานะครับว่าจะ เป็นยังไงครับนี่เน้นๆครับ อืม ไม่เหนียวนะนะครับแล้วก็ หวานจริงด้วยนะครับไม่มีรสชาติขมเลยแล้วก็ไม่คาวเลยครับ นี่ครับเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะนี่นี่ ดูน้ำจิ้มเขานี่นะเดี๋ยวดูครับเด็ดเลยครับเน้นๆเน้นๆ อืม โอ้ บอกกันเลยครับกินได้ทั้งวันก็กินได้ครับอร่อยครับแล้วก็ ไม่หวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยอร่อยครับเด็ดครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเมนูลาบนะครับอ่า ที่นี่พูดถึงลาบก่อนนะครับ วันนี้ผมสั่งมาเป็นลาบหมูสุกเนาะนะครับ ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ได้รสชาติที่เข้มข้น หอมเครื่องเทศล้านนานะครับ แล้วก็มะแขว่นนะครับ แล้วก็เป็นพริกลาบนะเขาเรียกว่าพริกลาบของทางภาคเหนือนี่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ ร้อนแรงนะครับ เวลาทานเข้ากับข้าวเหนียวเนี่ยมันจะแมทชิ่งและพอดีนะครับ กับอีกเมนูหนึ่งก็คือไส้หวานย่าง อันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดมากนะครับ อ๋อไม่มีรสขมเลยนะครับ กินกับน้ำจิ้มบอกเลยว่าเด็ดนะครับ หรือว่าจะกินคู่กับข้าวเหนียวยังไงก็แมทครับ ยังไงต้องลองร้านนี้นะครับ ถือว่าโอเคและอร่อยครับ